สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นตอนที่ หกสิบ นะเรามา เอ่อกี่เปอร์เซ็นต์ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบ นะครับ เรื่องการอธิษฐานนะครับ การอยู่ในมัทธิวบทที่ หก ข้อ สิบหก ถึง สิบแปด นะ สิบหก ถึง สิบแปด เรื่องการถืออดอาหาร นะครับ ก็ยังคงตำหนิคนที่น่าซื่อใจคดก็คือก็กระแทกฟาริสีนั่นแหละว่า พวกนี้คุณทำอะไรนะ เอ่อจริงๆเนี่ยพวกฟาริสีเนี่ยเขาจะอธิษฐานอาจจะอดอาหาร ปีละสองครั้งนะก็ จริงๆก็จะมีความหมายมีมีจุดประสงค์แต่ว่าหลายครั้งเนี่ยพวกฟาริสีก็พยายามทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อเพื่อภาพลักษณ์เพื่อเพื่อสร้างภาพนะเพื่อสร้างภาพตัวเองว่าเนี่ยฉันเป็นคนบริสุทธิ์กว่าเธอฉันมีเกรดมีระดับทำตามบัญญัติมากกว่าเธออะไรแบบเนี้ยก็ก็เป็นมุมมองของฟาริสีและพยายามที่จะโชว์ตัวเองออกมาแต่ว่าสิ่งที่พระองค์บอกคืออะไร คือ ถ้าจะอธิษฐาน ถ้าจะอดอาหารก็ต้องสำรวมตัวนะ ไม่ต้องไปประกาศนะ ไม่ต้องไปโมทนาว่าเนี่ยฉันอดอาหารนู่นนี่นั่น เฮ้ยรู้ว่าเฮ้ย เออเป็นนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่จำเป็นนะ พวกยังบอกว่าถ้าจะอดอาหารเนี่ยล้างหน้าแล้วเอาน้ำมันใส่ศีรษะ คือทำเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น ทำเหมือนไม่ได้อดอาหาร นะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคุณกับพระเจ้า ไม่ได้เรื่องของคุณกับคนอื่น นะคุณไม่ต้องไปประกาศกับคนอื่น คุณไม่ต้องไป โชว์ตัวว่าเฮ้ยเนี่ยฉันอดอาหารทำหน้าเศร้าทำหน้าหม่นหมองเนี่ยซึ่งพระองค์ว่ามันไม่ใช่ นะไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคุณที่ของคุณกับพระเจ้านะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์ในการอดอาหารโอเคอดอาหารเพื่ออธิษฐานอดอาหารเพื่อ วัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง หรืออดอาหารเพื่อใช้เวลาในการรอคอยอะไรบางอย่างที่มีความต้องการอย่างจริงจังนะอันนั้นอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ที่เกิดขึ้นเฉพาะบุคคล นะเพราะนั้นมันจึงเรื่องเรื่องจะเป็นเรื่องบุคคลระหว่างบุคคลหรือเราหรือเรากับพระเจ้านะไม่ได้เป็นเรื่องของของเรากับคนอื่นเลยนะเพราะฉะนั้นพระเยซูบอกว่า อย่าสร้างภาพไม่ใช่อย่าสร้างภาพอย่าทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณกำลังอดอาหาร นะอย่าทำให้คนอื่นรู้ ทำตัวเหมือนกับว่าคุณไม่ได้อดอาหาร นะเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของคุณกับพระเจ้าพระคัมภีร์ในข้อสิบแปดบอกว่าเพื่อคนจะไม่ได้รู้ว่าถืออดอาหารแต่ให้ปรากฏแก่พระบิดาของท่าน ผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน นะนั่นคือสิ่งที่พระองค์ต้องการ และไม่ใช่เพียงแต่การอดอาหารรวมทั้งหลายๆอย่างนะเรื่องของการทำศาสนกิจหรือการให้ทานอย่างที่เราเรียนไปเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันก็เป็นเรื่องของเรากับพระเจ้านะไม่ได้เป็นเรื่องของเรากับคนอื่น นะโอเคเรื่องคนอื่นก็คือคนที่ได้รับ ความช่วยเหลือจากเราใช่ไหมครับอ่ะเราอยากจะช่วยเหลือคนนี้ อันนี้เป็นเรื่องเรากับคนนี้ แต่ไม่ได้เป็นเรื่องกับเรากับคนที่สามว่าเอ้ยฉันช่วยคนนี้นะช่วยคนนี้ไม่ใช่ เพราะมันเป็นเรื่องของเรากับพระเจ้า และพระเจ้าผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับก็จะประทานบำเหน็จแก่เรา เราอยากได้บำเหน็จจากพระเจ้าหรือบำเหน็จจากมนุษย์ ผมว่าทุกคนมีคำตอบนะเพราะนั้นถ้าเราอยากได้บำเหน็จจากพระเจ้า ก็กระทำเงียบๆทำเงียบๆเรื่องอธิษฐานก็อธิษฐานเงียบๆสำรวมตัวเอง ทำศาสนกิจหรือให้ทานก็เงียบๆหรือแม้กระทั่งการอดอาหารก็อดอาหารแบบเงียบๆไม่ต้องโพธนาไม่ต้องประกาศว่าฉันทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้ารู้ พระเจ้ารู้พระเจ้าผู้อยู่ในที่ลับเนี่ยรู้ว่าเราต้องทำเราเราทำอะไรอยู่ นะและพระเจ้าก็จะ ตอบแทนหรือปูนบำเหน็จตามสิ่งที่เรากระทำ นะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปบอกใคร นะเราก็ทำอาจจะโอเคถ้ามีกลุ่มคนบางกลุ่มก็ทำรู้เฉพาะในกลุ่ม นะก็ไม่ต้องไป อะไรเยอะแยะมากมายนะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ท่าทีของเราแล้วก็อยู่ที่ แรงจูงใจนะแรงจูงใจว่าเรามีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆที่ใคร ถ้าเรามีแรง แรงที่คนอื่นก็น่ากลัวแต่ถ้าเรามีแรงจูงใจที่พระเจ้า อันนี้โอเค นะถ้ามีแรงจูงใจที่ตัวเอง เราจะทำได้ไม่กี่น้ำเพราะว่า มันจะหมดแรง <laughs> แต่ถ้าเรามีแรงจูงใจที่พระเจ้านะเราทำได้ตลอดเวลานะเพราะว่าพระเจ้ายังคงทรงพระชนอยู่เป็นนิจ นะไม่มี อะไรทั้งสิ้นที่จะมาทำอะไรให้พระเจ้าหวั่นไหวได้ นะนั่นนั่นคือสิ่งที่เราจะทำนะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ